สวัสดีพี่ๆค่ะ
ครับ
อ่ะพี่ดาวขออนุญาตถามก่อนหน้านี้บอกว่าหาชุดไม่เจอเจอยังที่เขาไปซ่อน
สวัสดี ไม่เจออันนี้ไม่เจอจริงๆอันนี้ไม่
เราพยายามกลับไปหา
ไม่ใช่คอนเทนต์
เจอจริงๆนะ ไม่ใช่คอนเทนต์อันนี้ อันนี้เรื่องจริง
คือเราก็พยายามกลับไปหาอีกรอบ
พยายามกลับไปหาอีกรอบหนูว่าเขาก็ลืมเหมือนกันว่าเขาซ่อนไว้ไหน จริงไหม
คือผมมีที่ซ่อนของผมเอางี้ดีกว่า
อ่า
ซ่อนไว้ที่เดียวกับแหวนไหม
โอ้ย อันนี้เราอย่าไปพูดเรื่องนี้เดี๋ยวมันจะหลุด
เออ
คืออย่ามาอย่ามาหลอกถามเรื่องนี้เพราะเดี๋ยวมันจะหลุดไปเรื่อยๆเราเรา
เออ เออ
เราข้ามนี้ไปก่อนมันจะได้เซอร์ไพรส์ทีเดียว
โอเค
ซ่อนเนาะไม่ได้เผา
เออ
อะไรครับ
ซ่อนหน้าไม่ได้เผา
ไม่เผาไม่เผาครับ ไม่เผาซ่อนไว้ แต่ว่าบางทีอาจจะเผลอหยิบไปบริจาคบ้างบางตัวอะไรอย่างนี้
อ่าเออแสดงว่าไม่มีละถ้าไปบริจาค
น่าจะแปลก
เราเล่น
อ่ะอันนี้ถามว่ามันยัง
เออ
มันยังเป็นแบบปัญหาอะไรของเราไหมคะหรือว่ามันเป็นอะไรขำ
ๆจริงๆมันไม่เคยเป็นปัญหาเนอะ
ไม่มีปัญหาหรอกครับเป็น
อืม
เขาใช้คำว่าไอ้หัวห่วงจริง แต่ว่าผมไม่ได้ถึงขั้นทำให้มันเป็นปัญหาอยู่แล้ว
อื
ใช้คำว่าเราก็
ม
เห็นเขา happy ในการแต่งตัวเราโอ้ยเรา support อยู่แล้วครับ ก็แต่ว่านั่นแหละก็อย่าให้รู้แค่นั้นพอแล้วเวลาเราไม่อยู่ด้วยก็แค่นั้นครับ การไม่รู้
ก็ให้ระวังตัว
ใช่การการไม่รู้บางทีมันก็สบายใจ
เออ
อะไรอย่างนั้นครับผม
เราก็ save ตัวเองอยู่แล้วค่ะไม่ต้องห่วง
ใช่ใช่ใช่
อย่างเช่นบนเวทีเมื่อกี้ก็เดี๋ยวก็ล่วงหรือก็อะไรอย่างเงี้ยมีเขาอยู่ก็จะช่วย save
ครับผม
อืม
โอเคอยู่ค่ะ
สมกึสมกากอยู่แล้วคนนี้
แต่มากึ่งกึ่งแกร่งมากเลยค่ะอืม
ๆเออ
ฮะ
อ่ะแต่ว่าอันนี้ก็คือแฟนๆเขาเรียกแฟนคลับที่ตามดูก็คือแบบว่าก็ยังแบบ
ค่ะ
เชียร์ว่าดาวก็แต่งได้อะไรไม่เป็นไรหรอกเออไม่ต้อง
เออ
ใช่
แต่งได้เออ
ห่วง
ได้อยู่แล้วคนเนี้ย
แต่งได้
เฮ้ยเสียงแข็งแข็งนิดนึง
แต่งได้หนูแต่งได้
ได้ได้เลยแต่ต้องอยู่ด้วยกัน
อ่
ใช่เขาก็
อยู่ด้วยกันไม่มีปัญหาเลย
า
เขาก็บ่นหนูไปอย่างนั้นแหละเขาก็บ่นไปอย่างนั้น
นี่ เดี๋ยวดูเดี๋ยวดูชุดล่าสุดเดี๋ยวรอดูเลย
อ่า
โอ้โห
มีอีกละ
คือแบบ ผ่าแบบเอางี้ว่าข้างหน้าข้างหลังอะตะเข็บตรงกลางไม่มี
อ่าโอ้
เป็นอย่างนี้เลยเวลาเดินเป็นอย่างนี้นี่เวลาเดินเป็นอย่างนี้เห็นไหมครับเห็นภาพไหมเวลาเดินเป็นอย่างนี้หน้าหลังเป็นอย่างนี้เวลา
เออ
มันดูไม่ค่อยดีเลย
มองข้าง
เออ
เนาะแปลกๆดูแบบ
แต่
อ่ะเดี๋ยวรอดูเดี๋ยว
ว่า
ไม่แต่เราว่าอนุมัติให้ใส่แล้ว
รอดู อยู่ด้วยกัน
เพราะเราอยู่ด้วยอ่
อยู่ด้วยอยู่
อยู่ด้วยกัน
ตอน
ด้วย
อยู่ด้วยกัน
กดซื้อนี่คือกดซื้อตอนต่อหน้าพี่แกงหรือเปล่า
า
ไม่เคยเลย
อ๋อ
เพราะว่า
ใช่
เขาก็ยังแปลกใจทุกวันนี้หนูก็ยังแปลกใจตัวเองเลยนะหนูคบกันมาแปดปีอะหนูน่าจะมีเสื้อเปิดหลังแบบทุกทุกทุกวันอะไรเงี้ยเออเหมือน
เอามาจาก อืม
เออ
ก็ละ
อัลกอริทึมมันยิงถูกอะ
เอ
ไม่
มันยิงมันยิง ad หนูถูก
อ
คือล่าสุดพอเปิดหลังไม่เอาแล้วไงเปิดข้างอย่างที่บอกหันข้างนี่อย่างนี้เลย
เออ
เปลี่ยนเปิดเหรอเปลี่ยนฝั่งเปิด
เดี๋ยวรอดู เดี๋ยวรอดู
เปิดหลังไม่ได้เปิดข้างเลยจ้ะ
เออ
จริงๆ
เปลี่ยนฝั่งเปิด
ใช่เคยเคยเห็นที่เขาไอ้นี่ไหมใส่ไอ้พวกโปรโมทร้านอะที่เป็นไอ้ไอ้ไม้กระดานหน้าหลังอะ
อ่า
แบบนั้นเลยครับมันไม่มีตะเข็บข้างๆนะ
เออ
เออ
ใช่แล้วก็เดินแล้วก็พลิ้วอยู่อย่างนี้เนี่ยเดี๋ยวรอดูเลยชุดล่าสุดเดี๋ยวรอดูเลย
เออ เออ
ดูดูแบบเหมือนเราไม่โอเคแต่เราก็พร้อม support ใช่ไหมในการแต่งตัว
ผมอยู่แล้วทั้งหมดมันแบบเป็นอะไรที่ผมแบบทำมาตลอดเพื่อเขาได้อยู่แล้ว
เออ
ก็เขาเขาก็เป็นคนที่แบบยุเราแหละ
สบายใจ
support ให้เราทำคอนเทนต์อะไรเงี้ยค่ะก็ทุกวันนั้นก็ทุกวันนี้ก็ยังเป็นอย่างนั้นอยู่แต่ว่าเหมือนแบบเออมันก็มี
อืม
limit ที่กว้างขึ้นเรื่อยๆอะไรเงี้ยแต่ว่ามันก็ยังโอเค
ไม่คือคือเป็นคน ยุให้ทำคอนเทนต์ครับแต่ว่าไม่ได้ยุให้แต่งตัวโป๊ไอคอนเทนต์แต่งตัวโป๊เขาคนเดียวเลยไม่เกี่ยวกับผมอย่าเอาผมไปเกี่ยวข้องกับเรื่องนี้เออ
แต่มันก็ไม่ใช่ปัญหา
ที่มันโป๊เหรอมันไม่โป๊เนอะ
มันมันมันเซ็กซี่มันไม่โป๊
เออ เรา
มันเซ็กซี่
เราบ่นแต่เราก็ซ่อมให้
เออ
ใช่
ชุดทางโอ้น่า
ซ่อมให้
เออ
รัก
ชุดพังก็ซ่อมให้
เอาจริงมันเป็น auto คือไอ้เรื่องซ่อมให้เนี่ยคือตลกมากคือแบบว่า คือ เหมือนเราก็ก็ตั้งคือผมก็ตั้งกล้องถ่ายปกติของผมนะแล้วพอมันเสียปุ๊บพอพูดว่าเออมาเดี๋ยวซ่อมก็มันพูดออกมาเองเลยอ่ะ
อืม
มันยังขำเองเลยว่าเฮ้ยเออเราเป็นหนักขนาดนี้ได้ไง
อืม auto เจ้าหญิงดิสนีย์อีกตัวหนึ่งที่ชอบเป็นคือชอบเป็นซินเดอเรลล่า
เออ
ก็เป็นซินเดอเรลล่าเก็บปักถักร้อย
เย็บไปถักร้อยเหรอ เย็บไปถักร้อยเหรอ
เป็นซินเดอเรลล่า
ชอบมาก
เออ
เออ
เนี่ยมีแต่แบบแกงแบบนั้นกับพี่ดาวตลอดเลยมีไหมที่แบบชุดแกงส้มฉันก็ไม่โอเคนะบางชุดอะไรเงี้ย
เออ
เราไม่ค่อยไม่ค่อยมีแล้วก็ไม่ค่อยไม่ค่อยว่าอะไรเขาอะเขาเป็นคนที่ save อะไรตัวเองอยู่แล้วแล้วก็แบบว่าไม่ได้เขาเขามีค่อนข้างมีภาพจำของเขาอยู่แล้วอะไรเงี้ยค่ะเราไม่ค่อยเราไม่ค่อยห่วงไม่
อ่า เออ
เป็นเป็นห่วงแต่ว่าไม่ไม่ห่วงไม่อะไร เข้าใจในทุกๆอย่างว่าเขาก็ไม่เคยทำอะไรที่มันแบบว่า
นอกลู่นอกทางผมไม่ไม่มีเวลาไปนอกลู่นอกทางหรอก
ดูนอกลู่นอกทาง ยังไม่มีอยู่แต่กับลูกเยอะ
อย่าใช้คำว่ายังไม่มีเอาคำว่ายังออกไม่มีเออ
เออไม่มี
ไม่มีไม่มี
อยู่แต่กับแบบเด็กๆที่ค่าย
เออ
แล้วอย่างเวลาออกงานต้องมีการแมทชุดให้เหมือนกันไหม
อะไร
ก็
ไม่เลย
ต่างคนต่างแต่ง
ก็คือต่างคนต่างเตรียม
ไม่ไม่อาจจะประมาณว่าจริงจังขนาดไหนแบบว่าหมายถึงว่าเออเบอร์ไหนนะเอออะไรอย่าง
ต่างคนต่างแต่ง อืม
อ่า
นี้จะเต็มไหมหรือว่าเพราะว่าคุณดาวเนี่ยเขาเดาไม่ได้นะ
เออ
บางวันแบบผมมาเนี่ยคือโอเคเสื้อผ้าอาจจะพอเห็นเล็บบางวันต่อผมมานี่เลยค่ะ
อ่า
เออ
เออเรามันเซลมา
เราไปเซล
ไม่บอก
เลย
ใช่งงมากแบบโอ้บางวันมาแบบเฮ้ยเราจะแบบงานสบายๆนี่ค่ะตา
เลย
เออ
สะพรึงมาเลย
เออ
โอ้โหเขียน smoky eye แบบคือแล้วแต่เลย
เออ
แล้วแต่แล้ว
แล้วแต่
มี
แต่
เขาแล้วแต่ช่างด้วยอันนี้แล้วแต่ช่างด้วยครับแล้วแต่ว่า
มีต้องไปเปลี่ยนชุดไหมเพื่อให้ match กับพี่ดาว แบบใช่
ผมใช่ไหมครับ คือถ้าถ้าเรื่องชุดอ่ะจะไม่ค่อยแต่ว่าพอเห็นความหน้าเต็มผมเต็มแล้วว่ามันอาจจะต้องเติม accessory เพิ่ม
อ่า
เพราะว่าเขาจะแบบ
เราก็ไม่อยากน้อยหน้าหรอ
เออ
ใช่ ผมงงนะทุกวันนี้นะเอางี้พอเออบางวันอ่ะกลับบ้านใช่ป่ะแล้วเวลาเขาเหนื่อยๆเขาก็จะทิ้งทุกอย่างฮะผมกลับบ้านใช่ป่ะผมตกใจนะบางทีไอ้ถุงเขาอะไอ้กระเป๋าอะมันจะมีแบบ
เออ
hairpiece
hairpiece ใหญ่มากเหมือนว่าหัวคนอยู่ใน
hairpiece
แล้วเขาก็แบบ
นึกว่าแฟนไปฆ่าหันศพใครมา
ใช่ แล้วเยอะขึ้นทุกวันนะคือเดี๋ยวนี้ช่อเดียวไม่ไม่มีแล้วนะมาแบบ เอาว่าแบบสู้กับเลโก้อะสู้กับเลโก้
มีผมที่
ฟ้าผมอยู่ห้อง
ฟาร์มผมสุดๆอะ
บ้าน
เออ
สุดๆสุด
จะผมยาวน้อยกว่าเลโก้ไม่ได้
เออแต่การแต่งตัวมันไม่ใช่ปัญหาสำหรับ
ๆเออ
ไม่ใช่
คู่เรา
ไม่ใช่ปัญหาไม่ใช่ปัญหาครับไม่ใช่ปัญหา
ปัญหาเลยไม่ใช่ปัญหาแม่เขา support อยู่แล้ว
ครับผม
อ่า
เขาอีกหนึ่งเรื่องเรือนหอเป็นไงบ้าง
อืม ค่ะ โอ้
อุ้ย
มันถึงไหน
ย
เพิ่งเพิ่งแวะเข้าไปดูมาเลยเนาะคือจริงๆ
แล้ว
อืม
ก็คือเริ่มสร้างนะครับแล้วก็เอ่อแชร์นิดนึงแล้วกันคือว่า เอ่อผมตอนแรกเริ่มสร้างแล้วแล้วก็หยุดสร้างเพราะว่าพี่ดาวรู้สึกว่า อยากได้เพิ่มหมายถึงว่าให้มันใหญ่ขึ้นอะไรเงี้ยก็เลยก็เลยทำทีเดียวไปเลยดีกว่าแบบเสร็จแล้วมาต่อเติมเพราะว่าโครงสร้างมันจะได้แข็งแรงอะไรเงี้ยแล้วก็นั่นแหละครับก็
ใช่ค่ะ ใช่ ก็เลยต้องขออนุญาตอะไรยังไงใหม่อะไรอย่างเงี้ยค่ะเพราะว่าเวลาเราทำบ้านทีนึงอ่ะเราก็อยากจะให้ทุกอย่างแบบมันถูกต้องเป็นไปในแบบว่า
ถูกต้อง อืม
มันจะได้ไม่มีปัญหาทีหลัง
Set zero เลยเหรอหรือว่า
ไม่
เซตเสร็จแล้วอ๋อ
set zero
หมายถึง
คือใช่
อ๋อ
เริ่มใหม่
ครับก็คือเริ่มใหม่เพราะว่าเพราะว่าอันนี้ที่เรานั่นคือเราไปซื้อที่ครับแล้วก็สร้างสร้างบ้าน
ใช่ค่ะ
อืม
ใช่ครับจะไม่ได้เป็นบ้านโครงการมันก็เลยใช้
ออกแบบอะไรเอง
อ๋ออ๋ออ๋อ
เวลานาน
อืม
ใช่ครับก็น่าจะได้อยู่นู่นเลยครับ
กลางปีหน้าค่ะ
กลางปีหน้า
กามินาพอดีแต่งเราเลย
ถูกต้อง
เอ้ย
กลางปีหน้าเลยเหรอ
ใช่ครับผมกลางปีหน้าเอาง่ายมัน
เฮ้ยอันนี้
เลยนะดาว
คุณหลุดหรือว่าคุณพูด
ไม่ไม่ไม่หลุดเพราะว่าบ้านมันเสร็จแล้ว
เอ
คือ
อ
คือถ้าสมมติกลางปีหน้าแล้วผมยังไม่เริ่มทำอะไรเลยเนี่ยผมว่าเราต้องหาหลุมฝังตัวเองได้แล้วตอนนี้
อ่า อ่า
นะครับ
สรุปแล้วยังใช่คนนี้อยู่ไหมคะ
เอ้ย โอ้กลางปีนะเลย
กลางปีหน้าแล้ว
ไม่รู้จะเริ่มใหม่ยังไงนะคะถ้าไม่ใช่
สรุปเรายังใช่ สรุปยังใช่ผู้หญิงคนนี้อยู่ไหมคะ
เราเราอย่าเปลี่ยนเลย
เออ
เพราะเขาก็ไม่ได้ใครอยากจะไปยุ่งกับเรามากด้วยตอนนี้
อ่า
เออ
ก็แสดงที่เขาลือๆกันว่าจะคุกเข่าเร็วๆนี้ก็อาจจะเป็นจริง
อ๋อ
ใช่
อุ้ย
อุ้ย
ผมก็ใช่ผมก็ใช่
เซอร์ไพรส์
เอาไม่
ไปก่อนแหละ
ไหมเนี่ยเซอร์ไพรส์ละ
เซอร์ไพรส์แล้วอะ
ดูดิทุกวันเนี้ย
หยิบแหวนออกมา
ทุกวันนี้ยังหาไม่เจอเลยว่าซ่อนแหวนอยู่ไหน
เออ
เออ
ถึงขั้นไปให้แฟนเพจช่วยกันค้นเลยนะแฟนเพจบอกว่าพี่ดาวทำเป็นโง่ไปค่ะขอร้องนะหนูอยากเห็น
เออ
หนูอยากเห็นเซอร์ไพรส์พี่ดาวทำเป็น
ไม่เขา
เออ
โง่
ได้เซอร์ไพรส์สำเร็จ
ไม่ใช่บางทีเขาชอบไปถามว่าแบบเคยเห็นผมไปเดินซื้อแหวนร้านไหนบ้างอะไรเงี้ยใช่ครับแต่ว่าไม่เห็นหรอกครับไม่ได้เห็นหรอกครับผม
อ่า เรา เราไม่รอเซอร์ไพรส์เลยเหรอพี่ดาว
รอก็รอละค่ะเราแล้วแต่เขาเลยเขาอยากทำอะไรก็ให้
เออ ตอนกินข้าว panic ไหมแบบกลัวแหวนเซอร์ไพรส์อยู่ในข้าว
โอ้โห
โอ้ยไม่ได้นะ
แหวนเซอร์ไพรส์ในข้าวนี่
เออ
ไม่
เจอ
อัน
ได้ฟันแตก
เค้ก
เออเออไม่ได้นะห้าม
ค่าฟันเยอะไม่ได้
เออ
นะห้าม
ฟันแตกไม่ได้แต่ว่าก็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 มีคุยกันอยู่เรื่อยๆแหละค่ะว่าว่าจะยังไงกันดี
อืม
ใช่ครับใช่ครับ
เตรียมสละโสดอย่างนี้มันเตรียมพร้อมในใจยังไงบ้างครับแบบจะมีครอบครัวแล้วจากนี้
จริงๆมันก็คงอาจจะไม่ได้เปลี่ยนอะไรมากเนาะ
อืมอืมอืมด้วยความที่ว่าเราคบกันมานานมากแล้วครับแล้วก็แล้วก็เอาจริงถ้าถ้าถ้าข้ามเรื่องพิธีการไปแล้วกันเนาะคือเราก็คุยกันค่อนข้างเยอะเรื่องแบบอนาคตเรื่องการมีลูกเรื่องการแบบสร้างบ้านครอบครัวหรือว่าการทำงานอะไรเงี้ยครับหรือว่าไลฟ์สไตล์ที่แบบเออเราจะค่อยๆขยับขยับขยายไปในทิศทางไหนอะไรเงี้ยก็เลยรู้สึกว่าถ้าถ้าหลังจากพิธีการไปแล้วก็คิดว่าคงไม่ได้เปลี่ยนคงเปลี่ยนทีคือถ้าตัดสินใจจะแบบโอเคมีลูกผมว่าอันนั้นอ่ะน่าจะเป็น
อืม
big change แบบ big event ในชีวิตมากๆครับผมใช่ครับ
ใช่ ก็ เดี๋ยวจะแบบให้พี่ๆมาเล่น น่า
เอ
ใช่
รักน่ารัก
อ
ผมว่าจะกลายเป็นพ่อบ้านหนึ่งตัว
ใช่ ใช่
อะไรอย่างนี้ครับผม
จัดใหญ่แน่นอน
ไอ้เราจะ
อะไรนะครับ
จัดใหญ่เลย
งานใหญ่ไหมคะ
มันใหญ่ไหมคะ
โอ้
งานแต่ง
คือตอนนี้ยังคิดไม่ตกเอานี้เรื่องเอาเรื่องนี้คิดไม่ตกนะ
เรื่องนี้ที่ไม่ตก
ญาติพี่น้องก็เยอะ
คือ คือถ้าไม่จัดเล็กไปเลยมันต้องใหญ่แบบใหญ่มาก
เออ
จนแบบโหมันก็เลยแบบว่าไม่แน่ใจยังไม่แน่ใจครับว่าว่าเดี๋ยวต้องรอดูช่วงเวลาด้วย
ใช่
เป็น wedding คอนเสิร์ตเลยได้ไหมฮะ
เออ
นักร้องใน
เป็นธีมคอนเสิร์ต
แล้วก็
ค่าย
เหรอ
เด็กน้องๆในค่ายอีก
คือหมายถึงว่า ทำคอนเสิร์ตขึ้นมาเลยอย่างนี้ใช่ไหมโอ้โหเดี๋ยวเดี๋ยวขอไปปรึกษา
ขายบัตรไลฟ์
ขายบัตรไลฟ์อย่างนี้เหรอ
เก็บเงินเหรอ
เออเป็นโคซอง
ชีวิตเราต้องเป็นคอนเทนต์ทุกครั้งเลยเหรอเนี่ย
มี benefit อย่างนี้เหรอมันจะเกินไปนะ
มันจะเบอร์
เออเดี๋ยวเดี๋ยวเดี๋ยวรอดูครับว่าว่าว่าจะเป็นยังไงอะไร
อ่า
แต่ว่าต้อง
ยังไม่ตัดสินใจ
มีพี่ๆทุกคนเป็นส่วนหนึ่งในนั้นอยู่แล้วค่ะ
เออ
ครับยังไม่ตัดสินใจว่าจะไซส์ไหนละกัน
อืม
โอเค
ค่ะ
โอเค
ขอบคุณค่ะ
ขอบคุณ
ขอบคุณนะค
ขอบคุณครับ
ค่ะ
ะขอบคุณค่ะขอบคุณ
ขอบคุณครับ